เอาเลยครับวันนี้ผมอยู่ในรายการไม่บอกอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft Server ปอซี ไมซีอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ขี้เกียจออกไปดูนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นผมไม่ได้มารีวิวเข้าใจไหม ใครอยากเล่นเดี๋ยวไอพีใต้คลิป เด้อ นี่อะไรวาร์ปเหรอ มึงไม่ไปนอนหลายจะตาย <laughs> เราดู อ่าฮะมาแล้วฮัลโหลเบส
กดไมค์เป็น เอส สี่ กูรู้คลิปตัวเองอยู่ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ เฮ้ยเออโอ้โห กูเอากระสุนให้หมด เฮ้ยอันนี้ก็เก็บ เก็บเลยนะเก็บเลยกระสุนปืนนี่ไม่คุ้ม พอหลังๆไม่หากระสุนปืนยาก เฮ้ยกูเจอคนเฮ้ยกูเจอคนอีกแล้ว เจอคน เจอคนน่ะเจอคนนะ ผมเจอคนนะท่านผู้ชม ผมกำลังจะไปแล้วนะเตรียมตัวตายได้เลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยกูเห็นจริงด้วยเฮ้ยสองคนน่ะ เดี๋ยว ไปยิง ไปใส่กูเขียนผิดโอ้โหไปแย่ยิงอะไรมันไม่รู้ ผมด้วยจัง อืมแม่พี่เพิ่มเลือดรัวๆกูเจอใครไม่รู้กูยิงก็แตกเลย อืมต้องต้องหยุดทำ อ่า กำลังอัดคลิป โอเคครับมันไม่ยิงเฮ้ยดีๆนะเพื่อนดีๆนะ เฮ้ยเหี้ยมันยิงกูอ่ะ เอาดิ เอานะ เอาดิเอาดิมึงเอาดิ อุ้ยไอ้ยะ โอ้เป็นไงฮะตับแตกเลยนะครับ โอ้ไปละโอ้เป็นแบบนี้ไปเลยเอาไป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  ไหนก็ตายเหรอ อ๋ออย่างนั้นไง ไหนวะเฮ้ยอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยว อัดคลิปอยู่ โอ้ อัดคลิปอยู่ไม่ดี อย่าอยู่ไหนฮะเดี๋ยว เบียร์ก็เงียบอีกแล้ว เจอกินเลยหรือเปล่าไม่รู้ สีฟ้าเนี่ย มันจะอ้วกยังไงไม่รู้กินเยอะ เยอะอะเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวไปล้างแค้นก่อน เอาแล้วไม่สนนะ ผมจะเจออะไรวะ วี เอส เอส เอ้ย เอส วี ดี วี เอส เอส โอ้เจอนะ อะไรเนี่ยดวงร้ายหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเกียน มันตีแล้วจะฆ่าเหรอ มาดิมาดิลงมาแล้วลงมาแล้ว มาดิลงนี้ เราลาจะตาย เราลาจะตาย มาแล้วจะตาย ขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้น เฮ้ย
คลิปเนี้ย เล่นตาแรก ชนะตาหนึ่งนอกนั้น ตายหมด ใหม่แม่งไอ้เหี้ย
โอ้เจอก่อนนี่ไงเจอก่อนนี้ละโอเค
ไอ้ห่า
อยู่ที่ไหน
คลิปนี้แม่งตาเดียวชนะ
พระเอกมาแล้ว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 
เดี๋ยวพ่อง
ไอ้สัส
เสียงดังเกินคุย
กูว่า
บอกบอกอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่สัญญาณเงียบ
เอาไม้ชิดปากเหี้ย
เตี้ยกูอุตส่าห์พูดดีๆไม่มาด่ากูเฉยเลย
ดีๆพ่อไงเหี้ยเอาไม้ใกล้ปาก
ไอ้ปากขาด
มึงเอาไม้ไกลๆปาก ดังเกิน
แต่ว่า
ไอ้สัสกูปรับยี่สิบแล้ว
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยเสียงปกติมึงเป็นอย่างงี้ เอาข่วย กูจะอัดคลิปแล้ว
แต่ว่า
เอาดิครับผมกับสวัสดีชมชมตับดูวันนี้ครับก็อยู่ในไมค์ครับนะครับ
นี่อัดคลิปอยู่
วันนี้ก็
แม่งดี
จะมาเล่น
เป็นไงแตกครับแตก
เซิร์ฟไมครับเซิร์ฟคอสโม
แม่งไง ตรงนี้แม่งแรงจริง
มาเล่นในไม่ได้เกมสกายวอล์ก
เย
ผมก็
้
เล่นไม่ค่อยเก่ง
แล้วก็ชุนอะไรกระสุนอะไรวะ
เล่นไม่ค่อยเก่งว่ะที่
เออกระสุนอะไรวะ
คิวหนึ่งหมื่น เอ่อเท่าไหร่ไม่รู้แหละหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้แหละคือ
น่าใช้อันนี้แหละ
เล่นเอง เล่นเองแล้วไม่ได้ซื้อรหัสใครมานะ
เอสิบหกอันนี้อะไรไม่ใช่เอสิบหกหรอ
โอ้เดมอน
ไม่รู้ไม่เดี๋ยวตายก่อน
กระจุก ไอรอนดิอ่ะ โมกี้เบเดเบ
ไหนอยู่ไหนวะ
ของไหนโหดกว่าของอันไหนกากโยนทิ้งและของโหดกว่าใส่ นี่คือการทิ้ง ทิ้งของทิ้งขว้าง
ไหนวะ โอเคเปิดไมค์ไว้อยู่
เออโยสสีชี
เปิดไมค์ไว้อยู่โอเคโชคดี
มึงไม่เห็นกูจริงดิ
โอ้โหออกกันจังฮะ
เฮ้ยปกติสกายวอลประตูไหนวะ
มึงอาจไม่เห็นกู มึงอาจไม่เห็นกูประตูสามครับเพ่
โอเค
โอ้โหจัดคลิปดีๆไม่ได้ เลย
เออมึงอาจไม่เห็นกูต้องตาย เออใครใครที่กูตอบบล็อกมาแล้วและไม่เห็นกูต้องตาย
ตกไปแล้วไม่ใช่ตายนะ
โอ้โคตรแหลก
นะฮะโอ
แม่
เชี่ย้
แถวนี้ไม่มีใครเลย
ตกใจเลยสิ มามาเออ
เก็บเอาของสปาไม่ให้เขานี่
น้อง ไอ้เหี้ยชุดไม่โหดว่ะ ข้างล่างไงมันอยู่ข้างบนเราหลบไม่ได้ เราต้องบวกตรงๆแต่กูใส่ไปตกปลาไว้เลยล็อกกระจก
เร็วเร็วเร็ว เออ มาแล้ว
ใส่พิชิตล็อกเลยใส่พิชิตล็อก
ใช่ไม่เกี่ยวนี่
ฟิชชิ่งแมน
กูไม่ปืนแล้วโอเคเก็บไว้
อันถูกอันผิดก็ไม่รู้แหละ ว่าน้ำมัว โอ้ยก็ โอ้ เราไม่ติด ถ้าใครโหด ก็จะใช้ไม่ตกป้อได้แหละตีมันตก มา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 กระโดดมากระโดดมา
โอ้ ยเสียดูเขาจัง
จุ๊บ
แอร์พอร์ต ออกสนามบินเข้าใจละ
เกลียดที่หายเลยกูแบบ
ผมเปล่า
Yes yes
โอ้
โจโจนี่มันทีมไม่ได้ทีม
อาดา เพื่อ
โซ
โอ้รถไฟล้างไฟด่วน
ตอนนี้สายดับเบีย
โอ้ยรถถังเหรอสนามบินหรือเปล่าวะหรือค่ายทหารเนี่ย
ดัสตรัสสตรัส
ค่ายทหารแน่นอนมั้ง
สตอง
เออค่ายทหาร
สตองสตองสตอง
airport มันสนามบินหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้มั่วเอา ไปใครจะท้อนหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ เออไม่ได้
ไม่รู้เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องกู
ไหนวะอันนั้นอะไร ต้องหาทางเข้า
เจ้ากูน้อยใจ
นี่ไง โอ้ของเต็มเต็มคลังเซิร์ฟเวอร์นี่หาของง่ายมาก
พี พี อ่ะกูไม่เก่งกับกูเก่งกับ monster เว้ย พี พี อ่ะ
โอ้ยเสียงดังไปบอกเพื่อนกำลังอัดคลิปอยู่บ๊ายบาย ตายถ้าตายครั้งนี้ต้องจบคลิปเลยนะ จบคลิปเลยนะครั้งนี้ เจ็บตัวดิเจ็บตัว
เบสเบส
ชึบ
โอ้ my fuck bitch อู้มายิงยิงดอก
ไม่มีใครเยอะ เฮ้ยไม่มีใครไงเซิร์ฟเวอร์คนตั้งเยอะคนหายไปไหนหมด เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไร คุณว่าลาวา เฮ้ยมีบอสเกิดหรือเปล่า
อยู่นึกว่าไม่มีน้ำให้กิน
เคยเล่นอยู่บอสเกิดหรือเปล่า
แล้วไม่ใช่ นึกว่าไม่มีอาหารให้กิน อะไรฮะ
อ่านั่นไงบอสก็เป็นไปได้ทุย
เฮ้ยทำไมกูตีมันไม่ได้วะอยากตะโกนเลยเฮีย
อือหือ
ไอ้สัสไอ้กล้วยไอ้เหี้ย
พอ ผมอยากเรียกเกินที่อย่าเลย
ไอ้ได้ดีอัดใหม่แม่งเลยเสือ เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่ใน Minecraft ในเซคอนโบนะครับอันนี้ก็จะมาเล่นวิธีเกมสกายวอล ไม่รู้ว่าตานี้กูจะชนะหรือเปล่า ไอโปหนู ไม่ได้โป
เอาแล้วเอาแล้วไฟกับใครไม่รู้ ไม่รู้เลยตามเลย
กูเพิ่งจะเข้าเซิร์ฟวันเดียว
เออแตก ดีเอาหัวทั้งหมด เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงผมหมด
โชโซเชชาเช
พอแล้วพอแล้ว แน่ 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 ไหนกันหนู
เฮ้ยเราเล่นเราเล่นนี่มันเป็นแดง บีเป็นการแสดง
ใส่ พี วี พี โดรอปไปก่อน
มันเป็นแค่การแสดงฮ่าฮ่าเฉยๆนะ
โอ้ยชับ ชับ
การแสดงเฮีย คิดมากบอกแล้วเป็นการแสดง
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกนี่ไงนี่วะ
เฮ้ย
อะไรเหรอเอาของไม่ได้ พี พีโดรอป
เราจะเอาของแบบช้าๆนะ
กูชอบปืนกากยิงไอ้สัตว์ไม่งตาย กูใช้ของกากยิงไอ้สัตว์ตายแล้วแค่นี้นะ แล้วไอ้ปีนพีนนบอกไม่ดีนะเว้ยวายวะวะอะไร
โอ้โห ใครทุบกล่องตรงกลางเนี่ยฮะ
โอ้ยอียะ ไอ้สัตว์แล้วเดี๋ยวกูจอด เออสัญญาไว้ด่วนจบคลิปไม่
ใครทุบกล่องที่มันอยู่ตรงกลางไปมึงใช่ไหม
ปาทีที่จบคลิปเออเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงจริงด้วยหัวควาย
นะ โอ้คิดไม่สุดยอดนะ
อัดไป
อ้า
อัดไป
เออจบคลิปเพียงเท่านี้ สบายดีกูดบาย ไปละ